ค่ะไอ้เราตรงนี้
สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องแบงค์ลินกินเที่ยวนะครับผมวันนี้แบงค์ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะครับผม นี่บรรยากาศโดยรอบครับผมครับผมดูจากรีวิวนะครับ ตรงนี้ ดูครับ โอ้โห เป็น ถ้าตอนเช้าน่าจะเห็นเป็นทะเลหมอกเต็มเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเมฆหมอกบังคุ้ม ครับคลุมไปหมดเลยนะครับผมณตอนนี้อ่าใช่ ดูครับ อันนั้นเป็นทางที่เราขึ้นมานะครับผมนี่ทุกคนดูทางทางที่เราขึ้นมา ก็หลายโค้งนะครับผม <laughs> เขาว่าเขาบอกว่าร้อยสิบเอ็ดโค้งถึงยอดนะครับผม เราขึ้นมาก็ก็เยอะอยู่นะ ไม่ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะ แล้วตอนนี้เราเกือบถึงยอดแล้วนะครับผม เกือบถึงยอดแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงบ้านพักกันนะผมว่าจะมีอะไร ให้เรา รีวิวหรือเปล่านะครับผม
มากันค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูพาไป
เดี๋ยวให้น้องนาวาพาไปนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่นะครับผม คาเฟ่สวยๆนี่เราเดินไปเลยนะครับผมมองมองไปให้น้องนโมกับพี่นาวาเดินพาไปเลย ไปเร็ว
จะวิ่งยังไงทางนี้
ไปเร็ว ตอนนี้เราก็จะขนของเข้าไปในห้องก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาไปเที่ยวนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราจะพารีวิวตรงห้องพักไร่ริมผานะครับผม อยู่ที่ ยอดภูทับเบิก มาดูกันว่ามันจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับผม มาดูตอนนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะถ่าย อ่า ตรงหมอก ตรงทะเลหมอกให้ดูนะครับผม เพราะว่าในรีวิวเนี่ยสวยมากทุกคน โอเค ไป เราเข้าไปดูห้องพักก่อนเลย ไป มาเลยโอ้ มาครับผม นี่เราเข้ามาดูห้องพักครับผม อันนี้เป็นห้องพักสองเตียงใหญ่เลยนะครับผม สองเตียงใหญ่ที่เราพักหนึ่งเตียงสองเตียงนะครับผม แล้วก็มีทีวี มีระเบียงให้เรานั่งนะครับ มีทีวีข้างในก็จะมีทีวี มีตู้ มีน้ำอ่ะแล้ว
แล้วก็ตู้เย็น
แล้วก็ พวกกาแฟ แล้วก็นี้ให้นะครับ
ในตู้เย็น
มีกาน้ำร้อน แล้วก็มีตู้เย็นมินิให้นะครับผม นะครับ ตรงนี้ถ้าเราอยากได้เป็นสั่งอาหารก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับผม ส่วนน้ำตกนี้ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะครับผม ครับ มาดูในส่วนโซนห้องห้องน้ำครับผม มาดูในโซนห้องน้ำครับก็จะมีอ่างล้างหน้า โอ้โห พื้นเย็นมาก น้ำมันเย็นมากมาตอนนี้นะครับผม มีอ่างล้างหน้าก็เปิดกระจก มีอ่างล้างหน้าตรงนี้แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ก็จะมีคนหล่ออยู่สองคนนะครับผม แล้วก็สาวสวยหนึ่งคน ครับผม ดูคนนี้ยิ่งหล่อครับผม อืม
สวย
เท่ซะเหลือเกิน ชักโครกอะไรก็มีหมดนะครับผมฝั่งนี้ก็จะมีอาบน้ำระบบน้ำอุ่นก็มีครบนะครับ
มันมีปุ่มตรงนี้ให้กดด้วย
ตัวนี้น่าจะเป็นระบบแก๊สหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะครับ น่าน่าจะเป็นระบบแก๊สคือผมไม่เคยใช้เนาะ
แล้วบอก
ว้าว ทุกคนดูวิวชั้นสอง โอ้ สุดลูกหูลูกตาเลยทุกคน ว้าว อือหือดูสามร้อยหกสิบองศานะครับผม
ว่า
สุดยอดมากทุกคน อื้อหือ
มานั่งกินข้าวน้ำไปไหมเนี่ย
ข้างบนได้
ข้างบนแล้วก็นั่งชิวๆได้นะครับผมมีโต๊ะแล้วก็มีระเบียงให้เรานั่งแบบชิวๆกันเลยนะครับผม
สมมติเราจะกินหมูกระทะเราก็กินบนนี้ได้
ใช่ เย็นนี้เราก็ต้องหมูกระทะข้างบนข้างบนนี้นะครับผม
วิวสวย
วิวนี่สวยมากทุกคน โอ้โห สุดยอดมากครับผม นี่ทุกคนดูข้างหลังเดี๋ยวผมเอาวิวข้างหลังให้ดู ผมตอนเช้าเราแบบมาจิบกาแฟ ร้อนหรือนั่งกินข้าวนะครับ รับมุมทะเลหมอกครับ ข้างหน้าก็จะเป็นหน้าพวกหน้าผานะครับผมก็จะเห็นเป็นทะเลหมอกยามเช้าครับ คงจะสวยน่าดูนะครับผม ถ้าผมหวังว่าพรุ่งนี้ไม่มีฝน น่าจะเห็นทะเลหมอกตอนเช้านะครับ เพราะว่าณตอนนี้อากาศแบบเย็นมาก แล้วก็หมอกคละคลุ้มพรุ่งนี้น่าจะมีทะเลหมอกแน่นอนครับผม โอเครับรองว่าบรรยากาศนี้สุดๆไปเลย ครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ขึ้นภูทับเบิกเป็นครั้งแรกนะครับผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งขึ้นมาเป็นครั้งแรกครับ วันนี้เราเดินทางมาด้วยอ่ารถยนต์ Honda Accord ครับ ก็ขึ้นได้แบบสบายใช้ระบบธรรมดาครับผมไม่ไม่ได้เปิดโหมดสปอร์ตเราก็ใช้โหมดธรรมดาก็ขึ้นได้ปกติไม่ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาดูกันว่าทางขาลงจะเป็นยังไงบ้างครับผม แต่ว่ายังดีที่ว่ามันมีระบบเราเราใช้แบบเกียร์ต่ำได้ มันไม่เหมือนออโต้ธรรมดา ตัวนี้มันจะมีไม micro shift ที่ว่าเป็น อ่าลงเกียร์ให้เป็นเกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้ครับผม แต่ว่าเราจะใช้เกียร์หนึ่งเกียร์สองลากลงช่วยนะครับผม แล้วก็ใช้เบรกสลับไปด้วย เพราะว่าปกติถ้าขึ้นเขาผมจะขับกระบะ มันต้องใช้เกียร์ต่ำลง แต่ว่าออโต้มันไม่มีเกียร์ต่ำผมก็ต้องใช้ตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แบบเบรกอย่างเดียวคือเบรกไหม้แน่นอนครับผม เพราะว่าดูจากลักษณะท่าทางการขึ้นมาแล้วก็ อ่าดูจากลักษณะท่าทางที่เราขึ้นมานะโค้งแต่ละโค้งแล้วก็ชันความชันน่าจะใช้เบรกหนักอยู่ ถ้าไม่มีระบบเกียร์ช่วยนะครับ แต่ว่ายังดีที่ตัวนี้มันมีระบบเกียร์ช่วยด้วยนะครับผมโอเค เราต้องมาดูกันว่าเราจะลงขึ้น เราจะขึ้นระหว่างทางลงเนี่ยมันจะ อ่าดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่าตอนที่ไปเขาใหญ่ก็ลงแบบสบายๆอยู่โค้งหนักๆชันๆนะก็ก็ลงได้ปกตินะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาลุ้นกันว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้งเราจะลงแบบ smooth หรือขนาดไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราเราชมกันพรุ่งนี้พร้อมกับทะเลหมอกสวยๆ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวจะไปขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นไปบน วัดที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับผมอยู่ที่ยอดภูทับเบิกนะครับผมโอเคไปเราไปเจอกันที่วัดกันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดชมวิว นี่นะครับผม โอ้โหทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบครับสวยสดงดงามมาก ครับผมดูฝั่งนู้นก็เป็นภูเขาลายเรียงกันไปเลยนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นจุดวัดอุณหภูมิหรือจุดสูงสุดของภูทับเบิกนะครับผมจุดสูงสุดก็จะเป็นตรงจุดเช็คอินตรงหัวเสาตรงข้างบนนู้นนะครับเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ มาตรงนี้ต้องทุกคนต้องแวะถ่ายรูปนะครับผมเพราะว่าบรรยากาศโดยรอบนะครับผมเห็นไหมครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับผมโอ้โห นี่จะเป็นทางที่เราไต่ขึ้นมานะครับผมนี่เห็นไหมครับคนรถขึ้นมาเยอะมากครับ ดูช่วง ไม่ขาดช่วงเลยนะครับผมกว่าที่เราจะไต่ขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆครับ สูงมากไป เราขึ้นไปดูข้างบนกันได้เลยครับ ตอนนี้แบงก์ก็จะพาทุกคนขึ้นไปดูจุดชมวิวสูงสุดของภูทับเบิกกันนะครับผม ดูว่าวิว ของที่นี่จะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับผม อยู่ข้างบนนี้ก็จะมีจุด กางเต็นท์ด้วยนะครับทุกคนนี่ครับเป็นจุดกางเต็นท์ด้วย วันนี้แดด แรงจะนิดนึงนะครับ
ถ้าตรงเส้น
แดดจ้านิดนึงก็ต้อง ต้องใส่แว่นตาด้วยนะครับผม
เหนื่อยมาก
แต่อากาศข้างบนนี่เย็นมากนะครับขนาดแดดแรงๆก็ยังเย็นนะ วัดอุณหภูมิตัวนี้ก็ยี่สิบเอ็ดองศานะครับทุกคน
ภูเขา อันนี้มันก็ไม่ด่วนติ บ่เลยหน่อย
ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรนะครับผม วัดจากระดับน้ำทะเลนะครับ อันนี้จะเป็นอาคารหอดูดาวนะครับผมวัดอุณหภูมิของภูทับเบิกนะครับผมตรงนี้ นะครับผมข้างหลังก็จะเป็นหอวัดอุณหภูมินะครับผมสวยสดงดงามมาก เรามาดูชมดอกไม้ครับผม โอ้โหดูทุกคน โอ้สวยสดงดงามจริง ห้องพักเราก็จะอยู่ฝั่งโดนโซนโซนข้างล่างโอ้นู่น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 ตัวห้องพักเราเราเราอยู่ตรงหลังคาสีน้ำตาลนะครับผมห้องพักเราอยู่ตรงหลังคาสีน้ำตาลข้างล่างนู่น
ขี่คันของเราไป
แล้วก็เราจะไปตรงวัดที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับอยู่ตรงวัดตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงเป็นเจดีย์นะครับสวยงามมากดูจากมุมไกลๆนะครับตอนนี้เราขึ้นมาถึงอ่าน่าจะเป็นจุดสูงสุดของที่วัด ที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับผมเดี๋ยว แบงค์จะพาทุกคนเดินขึ้นไปชมข้างบนนะครับว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับผมตรงนี้ก็จะมีพญานาคอ่าเก้าเศียรอยู่สองฝั่งนะครับก็จะมีสีขาวแล้วก็สีทองนะครับผม แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเจดีย์เนาะ น่าจะเป็นเจดีย์ใหญ่ๆนะครับผม แล้วก็จะมี องค์เทพเทวดาเป็นรูปปั้นอยู่ณตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมเดินขึ้นไปข้างบน นี่ ว้าว โอ้สุดยอดมากทุกคน โอ้ โอ้เวียนหัว <laughs> เวียนหัวเลยนะครับผม
อาสาภาษาพูดด้วยสิลูก สะโอ้มันทัน
ตรงรายล้อมของเอ่อองค์เจดีย์นี่ก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับผม
เป็นแบบพญานาคล้อมรอบ
ใช่ แล้วก็จะมี ฆ้องกับระฆังให้เราโขกไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ แล้วก็จะมีองค์พญาครุฑหรือองค์เทพนะครับผมอยู่ตรงนี้ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผมอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมี ยักษ์แล้วก็ เป็นยักษ์ยกฐานแล้วก็จะมีองค์เทพเทวดาอยู่ข้างบนครับผม สูงจริงครับที่วัดนี้นะครับผมเป็นวัดที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับผมสูงจริงทั้งทางเดินขึ้นมาก็สูงชันพอสมควรพอใช้ได้นะครับ ถือว่าได้หอบอยู่ <laughs> นะครับนิดนึง
ตอนขึ้นมาคือเหนื่อยมาก
ใช่
เพราะมันเป็นเนินขึ้นเลย
ใช่ แต่ว่าถ้าตรงนั้นสร้างเสร็จนะทุกคนน่าจะเป็นจุดชมวิวที่แบบสวยมากนะ ไม่มั่นใจว่าเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ช่างเขากำลังทำงานไม่น่าจะขึ้นไปได้นะครับผม ครับข้างบน เดี๋ยวจะพาไปจุดชมวิวตรงที่ต่อไปนะผมว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับโอเคไป ตอนนี้เราก็มาถึงตรงผาหัวสิงแล้วนะครับผมเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับผมมาดูกันว่าข้างบนวิวจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับผมไป เราขึ้นไปข้างบนก็ได้เลยครับผม ทางเดินขึ้นไปก็จะชันๆนิดนึงนะครับผม แม่บ้านก็ใส่ชุดสุ่มไก่นะครับขึ้นไปวันนี้ เราก็สายชิล ครับแต่งตัวง่ายสบายๆโอ้
เพราะมันแคมปิ้ง
มันเป็นลานกลางเต็นท์ได้นะทุกคนดูเป็นที่ที่กางเต็นท์ได้ นี่ อ๋อมันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้ หรือเปล่าหรือตรงนี้
ตรงนี้แหละ อ๋อตอนนี้กันเฮ็ดได้ตรงนั้นก็ได้อะ
อืม โอ้ นั่นตรงนู้นหัวสิง ตรงนู้นจะเป็นผาหัวสิงครับ ไอเราก็คิดว่ามันเดินขึ้นไปได้ปกติ แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต แต่ว่ามาเห็นแค่นี้ก็เพียงพอแล้วทุกคนดู ดูวิวนะครับผม โอ้โห สุดยอดมาก ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถมองได้ว่ามันน้ำตกอยู่ตรงไหน น่าจะลงมาจากตรงนู้นหรือเปล่านะ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับผม แต่ตอนเช้าถ้าตรงนี้เป็นทะเลหมอกนะผมบอกเลยว่าสวยสวยมาก ถ้าถ้าเป็นนะ แต่ถ้าไม่เป็นก็ ไม่เป็นไรครับ มารับลม รับลมหนาวครับของที่นี่นะครับผม ได้เห็นบรรยากาศแค่นี้ก็โอเคมากแล้วนะครับผม สุดยอดมาก สมกับที่ขับรถเหนื่อยๆขึ้นมานะครับผม เราจะกลับไปตรงบ้านพักต่อเลยนะครับผม ณ ตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกเหนื่อยล้ามาก โอเค กลับแล้วนะ ผาหัวสิง บ๊ายบาย นะครับผม ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่พักกันแล้วนะครับผม นี่ดู อืม สวยมาก โอ้ ฝั่งนี้ เขาบอกว่าแสงสวยเราต้องไม่พลาดก่อนจะปิดกล้องนะครับผม โอ้ มันวิวสวยมากทุกคน โอ้ ดูวิว ดูบรรยากาศครับ โอ้โห โอ้ อืม นะครับ แสงกำลังลอดลงมาพอดีเลยครับผม เห็นไหมครับ แสงกำลังลอดลงมาจากตรง ตรงฟ้า แสงลอดลงมาตรงฟ้านะครับ สวยมาก ตรงก้อนเมฆครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตรงเป็นฟ้าลงมาสวยมาก เห็นไหม ตรงฟ้าไอ้ตรงไอ้แสงแดดมันทะลุกับก้อนเมฆลงมา สวยมาก ดูฝั่งนี้สวยแล้วใช่ไหม ผมว่าฝั่งนี้สวยกว่า ถ้าใครคิดว่าฝั่งนี้สวยกว่า พิมพ์บอกได้นะครับผม ฝั่งนั้นให้พิมพ์ว่าหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้ให้พิมพ์ว่าสอง พิมพ์ว่าฝั่งไหนสวยกว่านะครับผม สำหรับตัวผม ผมบอกว่าฝั่งนี้สวยกว่านะ เพราะว่ามันจะเห็นแบบ วิวตรงนู้นก็จะเป็น อ่า เป็น น่าจะเป็นพวกในเมืองหรือเปล่านะ เห็นเป็นชุมชนไกลๆนู่นนะครับผม ครับ เป็น ชุมชนไกลๆนู่นขาวๆนะครับ เห็นไหมครับ ขาวๆตรงนู้น แล้วก็จะเห็นเป็นนี่ครับ เป็นวิวธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ถ้าเราลงไปถ่ายตรงนู้นจะเห็นมุมธรรมชาติข้างบนนู้นด้วยนะครับผม จะเห็นเป็น บ้านพักด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไป ที่บ้านพัก ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราคืนนี้จะกินเนื้อย่าง มาดูกันว่าบรรยากาศ ดูบ้านพักเรากินเนื้อย่างชิวๆมันจะขนาดไหนนะครับ เพราะว่าขึ้นไปกินบนดาดฟ้า โอเคไป
จำไม่ว่าหนูไปเที่ยว
ตอนนี้เด็กน้อย ล้ามาก หลับทั้งสองคนเลยนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกอดอันนั้น
อยาก
อันนี้มันสุกแล้วใช่ไหมอ่ะ
ขึ้นมานี่
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม ตอนนี้เราก็ปิ้งย่างนะครับผม
อ๋อ
บรรยากาศแบบดูแต่ละคนนะครับ ใส่หมวกนะครับ
หนาว
เมื่อกี้น้องลงไปตรงรถนะครับ หมอกเต็มรถเลย <laughs> ถ้าเราขึ้นไปกินข้างบนนี้เป็นหวัดกันทุกคนแน่นอน เพราะว่าหมอกตอนนี้เริ่มหนาเริ่มแรงนะครับ อากาศเย็นมาก อุณหภูมิตอนนี้ก็แปดองศานะครับผม พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะ แบบอาจจะหนึ่งถึงสองประมาณนี้ได้นะครับผม
เท่าไหร่นะพ่อ
แปดองศา
อุ๊ย
หนาวมาก
ติดลบเลยเหรอ
ใช่ มันหนาวจนแบบไม่อยากออกจากห้องเลยทุกคน หนาวจริง ข้างบนยิ่งยิ่งแบบ
เออ เราเพิ่งเราเพิ่งกินดีๆอันนี้ถูกแล้วเหรอ
ข้างบนดาดฟ้าเมื่อกี้ผมขึ้นไปแบบหนาวจนเข้ากระดูกเลย
น้องอ้าย เอา
หนาวมาก
แม่มันสุกยัง
ยังถ้วยอายไปใส่ลูก
แต่ว่า
อันนี้มันสุกยัง
ยังถ้วยอายไปไหนล่ะ
แต่ว่าเราได้อันนี้
เอาลูกชิ้นไหมพี่วาล้างให้แล้ว
แต่ว่าเราได้เนื้อย่างนะครับผม ก็เป็นอะไรที่เพิ่มความอุ่นของเราได้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันไปก่อนนะครับผม อืม
เอาลูกอ่ะนี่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 ถ้วยอายอ่ะ ถ้วยอายเอาเลย
หมูที่เราต้มไว้ก็น่าจะสุกแล้ว
เอาเลยไม่ไม่ไม่เป็นไร เอาเลย
อืม
หรืออายจะเอาอันนี้ไหมล่ะ
ที่เราต้มไป
อายนั่งกินดีๆแล้วก่อนเลยน้องอาย
ขอน้ำโคก
อืม
นั่นเดี๋ยวยกข้างหลังอยู่ในแก้วยกยกข้างหลังเอาแก้ว
ทุกคน ตอนแรกคิดว่าตื่นได้แต่ตีห้าครึ่งเนาะ หวังว่าอยากเจอทะเลหมอกสักครั้งในชีวิต เป็นครั้งแรกที่ขึ้นภูเขาแบบสูงๆแบบนี้แบบภูทับเบิกเนาะ ไอ้รอบนั้นก็ไปเขาใหญ่ก็สูงอยู่แต่ก็ไม่เจอมารอบนี้มาภูทับเบิกคิดว่าน่าจะเจอแต่ก็ไม่เจออยู่ดีนะครับผม ขึ้นภูทับเบิกครั้งแรกว่าจะเจอหมอกหมอกแบบทะเลหมอกอะ แต่ก็ไม่เจอนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
รอบหน้า
รอบหน้าก็ยังมีนะครับ แต่ว่าได้เห็นบรรยากาศสวยๆยามเช้านะครับผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ ทุกคนดูบรรยากาศยามเช้านะครับผม
เอาไปก็ไปน้ำกันดิเอากระเป๋ายัง
แม่เอาขนมหมดแล้ว
อะไรนะลูก เออแต่ว่าเขาจะยังไม่เปิด
แม่อร่อยคากินมาม่าทำไมอ่ะ
ไปเซเว่น ต้มมาม่าเหรอ
แม่เอาอันหนึ่ง
พอเจ้ายังไปเชียงใหม่เลย
อยากกินมาม่า
ลูกข่อยขอไปแล้วเจ้าก็บ่ดูข่อย
แม่อยากกินต้ม
ซื้อเยล ซื้อเยลลี่แบบเดิมนะ
เออ
แม่อยากกินมาม่าต้มอ่ะ
อร่อยมาก ไม่เราไปกินอาหารเช้า
ตอนนี้เรารับแสงแดดวิตามิน บี นะครับผม
บ้าเห็นยัง
ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เห็นแต่ความสวยของธรรมชาติอย่างเดียวเลย
อยากกินเรียนนะ แต่ร้านเขายังไม่เปิด
<laughs> มาถ่ายวิวธรรมชาติเราก็ต้องถ่ายธรรมชาติเนาะ จะให้ไปถ่ายบ้านเมืองก็เป็นไปไม่ได้ <laughs> ครับ
สวยมากเลย
มันมันสวยมาก
ฟัง
ถ้าหนูมาก่อนหน้านี้มันจะสวยมากกว่านี้
ขึ้นรถขึ้นเฮียนก่อน แล้วไม่เห็นหรอก
ตอนนี้มัน
ดังเส
มันนี่พอดีละ
เอ้านั่นนั่นบอกว่าหมองมองกันหันล้มมันบอกว่า มันบอก
เออเออเออเขา
ก็มองกันหันล้ม
อ๋อ นั่นเดียวทะเลหมอกเห็นว่านั่นหมอกเต็มเลย
ไปตรงนั้น
เออ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาไป
เฮ้ย ทุกคน ทุกคนเห็นตรงกังหันลมไหมครับผม ตรงนู้น เนี่ย ทะ ทะเลหมอกที่เราจะไปดูนะครับ ตรงกังหันลม เนี่ยเป็นเขาค้อพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราต้องเจอให้ได้นะครับผม โอเค ทุกคนเห็นขาวๆนั่นไหม ขาวๆตรง อ่า เขาค้อนู่นนะ โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากครับ พรุ่งนี้เราต้องเจอทะเลหมอกครับผม อื้อหือ มันรู้สึกดีใจมากครับผมที่เราอาจจะได้เจอ ถ้าพรุ่งนี้ไม่เจอนะครับผม
ก็ช็อต feel เลย
ใช่ ช็อต feel มาก ถ้าพรุ่งนี้เราไม่เจอตรงนู้นเราก็จะแบบรู้สึกเสียใจมากนะ ใช่ไหม อยากอยากเห็นสักครั้ง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป
เพราะว่ามันแข็งแข็งแข็ง
อาบน้ำเดินทางไปที่อื่นต่อนะครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม สัญญาว่าจะทำทุกคลิปที่คุณภาพแล้วก็ออกมาดีๆแบบนี้นะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามให้นะ
อืม
ก่อนมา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 น้ำมา